อันนี้ก็คือจะมาพูดในเรื่องของตัว PHI นะครับ PHI คืออะไรก็คือเป็นค่าจำนวนเวลาหรือว่าจำนวนวันเองที่ต่ำที่สุดนะครับจากระยะเวลาการพ่นสารครั้งสุดท้ายจนถึงระยะการเก็บเกี่ยวนะฮะก็คือคำนวณจากไหนก็คือจากคำแนะนำที่พ่นสารครั้งสุดท้ายจนถึงระยะการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้กี่วันนะฮะนับเป็นวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูค่า PHI เนี่ยถ้าบอกว่าในการเก็บเกี่ยวต้องเว้นระยะให้ถูกต้องแล้วระยะของการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือหลังจากพ่นสารเคมีต่างๆเนี่ยเราดูได้ได้จากตรงไหนก็คือแน่นอนดูดูข้อมูล PHI เนี้ยได้จากฉลากนะครับในฉลากเนี่ยจะมีการกำหนดไว้ว่าผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายทางการเกษตรชนิดนี้นะครับถ้าใช้ในพืชนี้นะครับจะต้องมีการเว้นระยะก่อนการเก็บเกี่ยวในกี่วันนะครับแล้วเพื่ออะไรก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเพื่อที่จะได้ไม่มีสารเคมีตกค้างติดไปกับผลผลิตทางการเกษตรที่จะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะครับอันนี้ผมว่าทุกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับลองมาดูแอนิเมชันกันนิดนึงเพื่อขยายความนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่นการปลูกข้าวโพดนะฮะการปลูกข้าวโพดเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มปลูกปุ๊บพอแมลงลงนะครับมีมีแมลงลงเนี่ยทำยังไงครับแมลงมาก็เกษตรกรก็ต้องตัดสินใจพ่นยาถูกไหมครับเวลาพ่นเข้าไปเนี่ยสังเกตนะครับตัวอย่างอันนี้ปริมาณสารเคมีในต้นพืชตอนพ่นใหม่ๆนะฮะมันก็จะมีปริมาณเยอะอยู่แล้วนะครับตามคำแนะนำปริมาณของสารเคมีที่ตกค้างในต้นพืชเนี่ยจะมีอยู่แล้วนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าวงสารเคมีหรือปริมาณที่เราใช้วงแดงๆเนี่ยเป็นตัวแทนเนี่ยมันจะเยอะนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับสารเคมีแต่ละชนิดผมว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วก็คือมันสามารถสลายตัวได้โดยตัวของมันเองนะครับด้วยแสงแดดนะครับด้วยสายลมหรือว่าฝนชะล้างเนี่ยสารเคมีเหล่านั้นเนี่ยก็จะ ลดลงไปนะครับตามเวลาวันต่างๆที่ทำการเพาะปลูกนะครับเมื่อเวลาวันเวลาผ่านไปสารเคมีตัวนั้นที่ตกค้างในต้นพืชก็น้อยลงพอน้อยลงเป็นยังไงครับก็ น้อยลงแน่แน่นอนสารตกค้างน้อยลงแมลงก็เริ่มเข้ามาใหม่นะฮะเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีที่ปกป้องอยู่นะครับพอแมลงเข้ามาใหม่เกษตรกรต้องทำยังไงก็ตัดสินใจพ่นอีกเพื่อป้องกันผลผลิตนะครับพอพ่นไปแล้วสารเคมีในต้นพืชณขณะหลังพ่นมันก็จะมีปริมาณเยอะขึ้นนะครับเวลาผ่านไปมาอีกแล้วนะครับแมลงมาอีกทีพ่นอีกทีนึงในสารเคมีมันลดลงแล้วใช่ไหมครับแมลงมาอีกพ่นอีกนะครับพอพ่นอีกปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ก่อนการเก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าเรามีการเว้นระยะที่ถูกต้องนะครับตามคำแนะนำที่ฉลากเนี่ยนะครับผลผลิตมันก็จะ ปราศจากหรือว่ามีสารเคมีตกค้างในปริมาณที่ยอมรับได้และไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภคนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการเว้นไม่มีการพ่นอีกถ้าแมลงมาช่วงท้าย แล้วพ่นอันนี้ว่าก็จะถือว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้มีการเว้นระยะอย่างถูกต้องตามข้อกำหนดนะครับถ้า เราเว้นแบบนี้นะฮะมีการทิ้งระยะหลังจากพ่นสารครั้งสุดท้ายจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าเว้นได้ถูกต้องก็มั่นใจได้ว่าผลผลิตนั้นนะครับมีความปลอดภัยได้มาตรฐานพร้อมเก็บแล้วไปจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเว้นไม่ถูกต้องนะครับมีการพ่นยาไปแล้วสามครั้งนะครับปรากฏว่าแมลงมาอีกในช่วงท้ายๆนี้นะครับมีการตัดสินใจพ่นอีก อันนี้ผิดจากข้อกำหนดว่าผิดจากไอ้ตัว PHI ที่ที่ระบุไว้มีการไปพ่นสารเคมีเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะทำให้ผลผลิตที่ทำการเก็บเกี่ยวนั้นมีสารตกค้างไปอันนี้มันก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมเราควรจะต้องมีการเว้นช่วง พ่นสารเคมีนะครับก่อนการเก็บเกี่ยวให้ถูกต้องก็คือเพื่อป้องกันผู้บริโภคนะครับให้เขาได้รับผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพดีไม่มีสารเคมีตกค้างนั่นเองครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของทั้งสองอันนะครับก็คือในเรื่องของมาตรฐาน GAP กับ กับ PHI นะครับอันนี้ก็คือ Key Message อาร์มจะกล่าว Key Message เองไหมหรือว่า โอเคครับ
เชิญพี่สมศักดิ์เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นใน Key Message ที่เราพูดกันพูดกันถึงใน part นี้ก็คือมาตรฐานของ GAP นะครับก็คือหมายถึงแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีปลอดภัยนะครับซึ่งมีมาตรฐานกำหนดทั้งหมดแปดข้ออย่างที่อธิบายเพิ่มเติมไปแล้วนะครับแล้วก็หัวใจที่สำคัญของมาตรฐาน GAP อีกอันนึงก็คือต้องมีการ จดบันทึกนะครับเพื่อที่จะตามสอบกลับได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือในการใช้สารเคมีทางการเกษตรนะครับเพื่อป้องกันการ สารเคมีที่ตกค้างในผลผลิตนะครับ ก่อนการเก็บเกี่ยวเกษตรกรก็ต้องเช็คค่า PHI ที่ระบุในฉลากผลิตภัณฑ์ทุกครั้งจริงๆอ่ะต้องเช็คก่อนก่อนที่จะใช้สารเคมีนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยต้องเว้นระยะ ฉีดสารเคมีครั้งสุดท้ายจนถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยให้ถูกต้องตามที่ฉลากระบุนะครับก็ทั้งหมดนั่นคือ part ของพี่แหละครับอาร์ม